ดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ที่พาพี่น้องมาดักหนูแล้วครับ มื้อนี้ดักหลังเดียว ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่ครับเบิ่งทางสังเกตทาง ทางแลนมานะครับ นะครับ ทางแลนมาเนี่ย ทางแลนมานี่เราก็ที่มีแลนลงมาทางนี้อีก แลนขึ้นโน้นไปพุ่นครับเขาก็สิวางกลับไว้หมองนี้แหละเนาะครับเนาะนี่แหละ จะเอาใบไม้ออกจักหน่อย นะครับ ตัวเหยื่อที่เขาใส่มื้อนี้เขาจะใส่เป็นเหยื่อพลังบวกนะครับ หรือว่าเอาข้าวโพดไปทางใต้เอาขี้ใต้ไปทางถึงฉีดด้วยหัวเชื้อ หกจี แล้วครับเนี่ย วางไว้ประมาณนี้แหละเนาะ นะครับ มัดไว้ก่อนครับ ครับเรียบร้อยแล้ว ก็สิตั้งกล้องให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็สิอยู่มุมประมาณนี้แหละครับเนี่ยนี่ละถ้าหนูแลนมาหรือว่าหนูแลนมาทางใดทางหนึ่งเขาก็สิเห็นกันเนาะครับเนาะ จังใดก็มาลุ้นครับว่าสิมีหนูมาเข้ากับเขาบ่ครับในค่ำคืนนี้ ไปเลยครับลุ้นไปน้ำกันครับ